สวัสดีครับ ผมเด็กชายสวนะ ทิพอุทัย วันนี้ผมจะมาพูดถึงลักษณะภูมิอากาศและลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้ครับ ทวีปอเมริกาใต้มีเนื้อที่ส่วนมากอยู่ในเขตร้อน โดยเฉพาะทางตอนเหนือของทวีป จะมีลักษณะภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อนจนถึงแบบอบอุ่น ส่วนในทางใต้จะได้รับอิทธิพลจากขั้วโลกใต้ทำให้มีอากาศหนาวเย็น ทวีปอเมริกาใต้เป็นทวีปที่เส้นศูนย์สูตรพาดผ่านพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตซีกโลกใต้ ขนาบข้างด้วยมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก ในทางภูมิศาสตร์ทวีปอเมริกาใต้เพิ่งจะเคลื่อนมาบรรจบกับทวีปอเมริกาเหนือเมื่อไม่นานมานี้ ทำให้เกิดคอคอดปานามาเทือกเขาแอนดีสที่มีอายุน้อย และไม่หยุดนิ่ง พาดผ่านเขตด้านตะวันตกของทวีป ดินแดนทางตะวันออกของเทือกเขาแอนดีสคือแอ่งน้ำอเมซอน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเขตป่าดิบชื้นครับ
พวกที่สืบเชื้อสายจากพวกทาสที่นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกา ได้แก่ พวกเชื้อสายผสมระหว่างชาวอินเดียนกับชาวยุโรปที่เรียกว่าเมสติโซ จำนวนมากอยู่ในปารากวัย เวเนซุเอลา ชิลี และเอกวาดอร์ พวกเชื้อชาติผสมระหว่างเผ่าพันธุ์แอฟริกันกับยุโรปเรียกว่ามูลาตโต และยังมีพวกผสมระหว่างแอฟริกันกับอินเดียนอีกด้วย สังคมของอเมริกาใต้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ด้านการนับถือศาสนา พลเมืองส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ ศาสนานิกายโรมันคาทอลิกตามสเปนและโปรตุเกส ในประเทศอาณาอาณาซึ่งเป็นอาณานิคมของอังกฤษจนกระทั่งคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีผู้นับถือนิกายโปรเตสแตนต์จำนวนไม่น้อย สำหรับประเทศซูรินาเม ซึ่งเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์จนกระทั่งคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ประชากรประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศสืบเชื้อสายจากชาวอินเดีย ทำให้มีคนจำนวนมากนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู และยังมีพวกที่มีความเชื่อแบบชาวแอฟริกันดั้งเดิมอีกด้วย ประชากรในอเมริกาใต้ประกอบไปด้วยชาติพันธุ์ต่างๆ พวกอินเดียนเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกา ปัจจุบันยังมีจำนวนมากโดยอาศัยอยู่ในเปรูและโบลิเวีย พวกที่สืบเชื้อสายจากชาวยุโรป เขตที่สำคัญคืออาร์เจนตินาและอุรุกวัย ซึ่งมีพลเมืองเชื้อสายอิตาลี สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ และเยอรมันอาศัยอยู่
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของทวีปอเมริกาใต้ ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศของทวีปอเมริกาใต้ มีความสัมพันธ์ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เนื่องจากมีรากฐานทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่คล้ายคลึงกัน เมื่อเกิดปัญหาระหว่างประเทศ ก็จะผนึกกำลังร่วมมือกัน โดยได้ทำเป็นสนธิสัญญาป้องกันร่วมกัน เช่น สัญญาริโอ เป็นต้น รูปแบบการปกครองได้รับอิทธิพลจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันตก คือการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย หลังจากได้รับเอกราชและทุกประเทศในทวีปอเมริกาใต้ต่างก็มีการปกครองแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข เกิดการปฏิวัติโดยทหารบ่อยครั้ง จนทำให้มีลักษณะการปกครองแบบเผด็จการทหาร หรือไม่ก็ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งในอดีตเคยเป็นทหารมาก่อน สหรัฐอเมริกามีบทบาทอย่างมากในทวีปอเมริกาใต้ สังเกตได้จากที่สหรัฐให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ กับประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การเมือง หรือด้านสังคม เช่น โคลัมเบีย ในด้านปราบปรามยาเสพติด ช่วยเหลือรัฐบาลพลเรือนในเปรู และอาร์เจนตินา เป็นต้น รูปแบบการปกครอง การปกครองในทวีปอเมริกาใต้ ส่วนใหญ่เป็นรัฐบาลเดี่ยว ส่วนประเทศที่มีการปกครองรัฐรวม แบ่งเขตการปกครองเป็นรัฐต่างๆ ได้แก่ ประเทศบราซิล มีรัฐทั้งหมด ยี่สิบสาม รัฐ ประเทศเวเนซุเอลา มีรัฐทั้งหมด ยี่สิบ รัฐ ทุกประเทศในทวีปอเมริกาใต้มีการปกครองแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ เดิมประเทศบราซิลมีจักรพรรดิเป็นประมุข แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง จึงใช้ระบบประธานาธิบดี ประเทศมีกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศได้แก่ ประเทศกายอานา ที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม แต่ยังคงเป็นประเทศสมาชิกเครือจักรภพอังกฤษอยู่ มีประธานาธิบดีเป็นหัวหน้ารัฐบาล และมีข้าหลวงใหญ่ได้รับการแต่งตั้งจากสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศอังกฤษเป็นประมุขของประเทศ
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ดินแดนอเมริกาใต้จัดว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุและทรัพยากรธรรมชาติ พลเมืองร้อยละยี่สิบของทวีปทำงานในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ บางประเทศผลิตแร่เพื่อการส่งออกอย่างจริงจัง เช่น โบลิเวีย มีรายได้เข้าประเทศร้อยละเก้าสิบจากการส่งออกดีบุก
ซูรินาเม มีรายได้ร้อยละแปดสิบจากการขุดแร่อลูมิเนียม ชิลีมีรายได้ครึ่งหนึ่งมาจากการส่งออกทองแดง เวเนซุเอลามีน้ำมัน เป็นต้น ปัจจุบันต่างมีความพยายามที่จะไม่ผูกติดเศรษฐกิจกับทรัพยากรประเภทใดประเภทหนึ่ง โดยภาพรวมเศรษฐกิจของทวีปยังคงมาจากการผลิตผลทางการเกษตรเป็นหลัก เช่น เอกวาดอร์ผลิตกล้วยหอม โคลัมเบียและบราซิลผลิตกาแฟ บางแห่งก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่น การผลิตน้ำผลไม้ เนยแข็ง เป็นต้น นอกจากนี้ทวีปอเมริกาใต้ยังส่งออกเนื้อสัตว์และขนสัตว์ โดยที่อาร์เจนตินาเป็นประเทศสำคัญที่ส่งออกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากหนังสัตว์ การพัฒนาและการขยายตัวทางเศรษฐกิจของอเมริกาใต้ เริ่มขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับการได้รับเอกราช กล่าวคือ ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ความต้องการวัตถุดิบจากอเมริกาใต้จึงอยู่ในระดับสูง แต่สาธารณรัฐแต่ละแห่งมักจะมุ่งผลิตสินค้าหลักเพียง หนึ่งถึงสอง ประเภทเท่านั้น เช่น ชิลีผลิตทองแดง โบลิเวียผลิตดีบุก อาร์เจนตินาและอุรุกวัยส่งออกเนื้อสัตว์และข้าวสาลี บราซิลและโคลัมเบียผลิตกาแฟ เป็นต้น การขยายตัวทางการค้าก่อให้เกิดชนชั้นกลางกลุ่มใหม่ ซึ่งมีบทบาทในสังคมอย่างรวดเร็ว ประเทศต่างๆ ประสบปัญหาช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน เมื่อช่องว่างกว้างมากขึ้นจึงเกิดการสนใจแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการรับลัทธิสังคมนิยม เช่น ในชิลี โดยประธานาธิบดีซัลวาดอร์ อัลเลนเด ใน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีการโอนกิจการกว่า ยี่สิบ แห่ง เป็นของรัฐ จนทำให้ผู้เสียหายผลประโยชน์